สวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม จริงคลิปนี้ทำขึ้นตอนวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตอนเที่ยงคืนนะครับ แอดก็จะตั้ง schedule ไว้ ว่าให้ อัปโหลดตอน ตอนเช้านะครับ ก็เลยต้องอรุณสวัสดิ์นะครับ ฟุตบอล เมืองไทยลีกหรือไทยลีก สอง นัดที่ เจ็ด นะครับ จะ kick off กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับผม ก็จะเริ่มวันศุกร์นี้เลยครับ คู่แรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แอดมินขออนุญาต ทักทายนะครับผมกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เห็นวิดีโอของแอดวิ่งไปวิ่งมารบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปที่ดีๆ ต่อไปนะครับผม คู่แรกนะครับ นครศรียูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบกับพัทยายูไนเต็ดนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ทูบอลไทย ห้า เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ มาข้ามมาวันเสาร์เลยนะครับผม มหาสารคาม เอส บี ที นะครับ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของลำปาง เอฟ ซี นะครับ ทูบอลไทย ห้า เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ที่สามนะครับ ฉลามชลนะครับ ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านพบกับแพร่ยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ทรูบอลไทย หก เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของพลังการ เอฟ ซี พลังการ เอฟ ซี เนี่ย แมตช์ที่แล้วเนี่ยร้อนแรงมากนะครับ ถล่มนครศรีไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ไปเยือนศรีสะเกษนะครับ ตรงกับเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ ทรูบอลไทย เจ็ด เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สองทุ่มตรงเช่นกันนะครับผม เกษตรศาสตร์เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ขออภัยครับ เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้นะครับ ทูบอลไทย แปด เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ ข้ามไปวันอาทิตย์เลยครับ ตราด เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับ ตรงกับเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ทรูบอลไทย ห้า เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ ชัยนาทฮอนบิลนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ พบกับบางกอก เอฟ ซี นะครับ บางกอก เอฟ ซี นี่แพ้รวดไปแล้วครับ สี่ นัดรวดเลยครับ ไปเยือนชัยนาทฮอนบิลนะครับ ผลจะเป็นเช่นไร ทรูบอลไทย หก เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ คู่ต่อไปนะครับ สิบแปดจุดสามศูนย์ เช่นกันนะครับ โปลิศเทโรนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ โปลิศเทโรน่าจะชนะนะครับแมตช์ที่แล้วเนี่ยเสมอ สองสอง ไปนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณนะครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเช่นกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับ คู่สุดท้ายจันทบุรี เอฟ ซี นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ตรงกับเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ทรูบอลไทยแปด เป็นผู้ถ่ายทอดนะครับอ่าครบถ้วนนะครับมาดูตารางนะครับแอดเอาไว้สไลด์ที่สองนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับยิงถ้าสมมุติว่าแข่งเสร็จแอดก็จะเอาขึ้นไปเป็นสไลด์แรกนะครับชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยสิบหกแต้มเท่ากับแพร่ยูไนเต็ดนะครับนำเป็นจ่าฝูงและรองจ่าฝูงอยู่ตามด้วยศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับสิบเอ็ดแต้ม ตราด เอฟ ซี สิบแต้มตามลำดับเลยนะครับผมมหาสารคามสิบแต้มนะครับ สามารถติดตามรับชมได้นะครับมาดูท้ายๆครับจันทบุรีเชียงใหม่สุพรรณบุรีนะครับก็ยังเป็นสามทีม ที่อยู่ท้ายตารางอยู่นะครับ สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกแล้วละครับผมโอ้ ก็เดี๋ยวจะก็จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะฮะก็อดทนนิดนึงนะครับก็ทางการเอ่ย ทางหน่วยกู้ภัยต่างๆก็ให้ความช่วยเหลือครับผมก็ส่งกำลังใจนะครับภาคเหนืออีกแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ